ทีมชาติวอลเลย์บอลหญิง ตุรกีจะลงสนามพบกับญี่ปุ่น ในการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศก็คือ Quarter Finals ของวอลเลย์บอลหญิง Nations League ประจำปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากทำสถิติในรอบปกตินะครับ Regular Season เนี่ย ชนะ แปด แพ้ สี่ และจบอันดับที่ หก ในตารางคะแนน การแข่งขันรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่เมืองวูช ประเทศโปแลนด์ โดยตุรกีจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างญี่ปุ่น ซึ่งนำทีมโดยโค้ชชาวตุรกีชาติเดียวกัน ก็คือเฟอร์ฮัตอักบัส ผู้ซึ่งพาทีมจบอันดับ สาม ในรอบปกติ การปะทะกันระหว่างตุรกีและญี่ปุ่นมีกำหนดการแข่งขันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ในเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ตามเวลาท้องถิ่น ถ้าในเวลาประเทศไทยก็คือ สามทุ่มครึ่งนะครับ ที่สนาม แอตลาส อารีนา โปรแกรมการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศคู่อื่นๆนะครับ ก็คืออิตาลีอันดับหนึ่งพบกับอเมริกาอันดับแปด บราซิลอันดับสองนะครับ พบกับเยอรมนีอันดับเจ็ด แล้วก็โปแลนด์อันดับสี่พบกับจีนอันดับห้า หากตุรกีสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ พวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เพื่อไปพบกับผู้ชนะระหว่างคู่ของบราซิลกับเยอรมนี ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ